กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละคร Nahida หรือว่าเทพไม้โลลิชาเขียวของเรานั่นเอง โดยตัวละคร Nahida เนี่ยผมก็รับประกันได้เลยว่าความน่ารักของเธอเนี่ยผมเล่นแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆ และยิ่งเห็นความสามารถของตัวละคร Nahida เข้าไปอีก การเล่น gameplay อะไรต่างๆเนี่ยสนุกแบบสุดๆไปเลย ซึ่งคลิปในวันนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่ได้น้อง Nahida เนี่ยจะเอาไปประกอบการตัดสินใจว่าจะเปิดหาตัวละคร Nahida ดีหรือว่าเราควรจะข้ามดี ซึ่งคลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยอย่างมากๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ID Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำ Code ส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น ก่อนอื่นเรามาดูจุดเด่นและข้อควรระวังของตัวละคร Nahida กันก่อน โดยจุดเด่นหลักๆของตัวละคร Nahida เนี่ยคือการใช้ skill ธาตุไม่ว่าจะเป็นการกดแบบปกติหรือว่าการกดแบบค้างที่จะเป็นการป้ายสัญลักษณ์ที่ชื่อว่าไตรคามา Purification แก่ศัตรูที่เมื่อเราเนี่ยทำปฏิกิริยาใส่ศัตรูก็จะทำ damage ธาตุพืชแก่ศัตรูทุกตัวที่ติดสัญลักษณ์ซึ่งในการทำสัญลักษณ์ตรงนี้เราจะสามารถทำได้สูงสุดถึง 8 ตัวละคร และระยะเวลาของเจ้าตัวสัญลักษณ์ไตรคามา Purification เนี่ยจะนานถึง 25 วินาทีซึ่งการทำ damage ตรงนี้จะเกิดขึ้นทุกๆ 2.5 วินาที ก็หมายความว่าเราเนี่ยจะสามารถทำ damage หรือว่าป้ายธาตุพืชเนี่ยได้อย่างถี่ๆมากๆ จุดนี้จึงทำให้เราเนี่ยสามารถทำปฏิกิริยาธาตุพืชได้อย่างง่ายดายมากๆ และในส่วน skill ท่าไม้ตายของน้อง Nahida ที่จะเป็นการกางอาณาเขต Shrine of Maya หรือว่าบ้านของน้องนั่นเอง ซึ่งอาณาเขตตรงนี้ก็ buff ให้ตัวละคร Nahida มีความสามารถมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการที่ว่ามีตัวละครธาตุไฟอยู่ในทีม ก็จะทำให้เจ้าตัวไตรคามา Purification เนี่ยทำ damage มากยิ่งขึ้น หรือว่าการใส่ตัวละครธาตุน้ำเข้ามาในทีม ก็จะทำให้ระยะเวลาของอาณาเขต Shrine of Maya เนี่ยนานมากยิ่งขึ้น หรือว่าการใส่ตัวละครธาตุไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นการลดระยะเวลาในการเกิดเอฟเฟกต์ไตรคามา Purification ตรงนี้จะเกิดขึ้นได้น้อยกว่า 2.5 วินาทีทำให้การทำ damage ธาตุพืชเนี่ยมันถี่และต่อเนื่องมากๆและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อตัวละครในสนามเนี่ยอยู่ในอาณาเขต Shrine of Maya ยังได้ buff ในเรื่องของค่าชำนาญธาตุจากน้อง Nahida เนี่ยไปถึงสูงสุดถึง 250 หน่วย เมื่อตัวละคร Nahida เนี่ยมีค่าชำนาญธาตุเนี่ยถึง 1,000 หน่วย ดังนั้นทำให้ตัวละคร Nahida เนี่ยสามารถ boost ในเรื่องของค่าชำนาญธาตุให้กับทีมได้ ถึงแม้ว่าตัวละคร Nahida เนี่ยไม่ต้องทำปฏิยธาตุอะไรก็ตามกลางอาณาเขตเพียงเท่านั้นโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นจุดเด่นของน้อง Nahida ที่ค่อนข้างจะไร้ที่ติประมาณหนึ่งเลย แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่หลังจากที่ผมเนี่ยเล่นน้อง Nahida เนี่ยไปสักพักปรากฏว่าน้อง Nahida เนี่ยเป็นตัวละครที่มีปัญหาในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงาน ถึงแม้ว่า skill ท่าไม้ตายของน้องเนี่ยจะใช้ค่าพลังงานเพียงแค่ 50 หน่วย แต่เงื่อนไขในการฟื้นฟูค่าพลังงานของน้องเนี่ยมันยุ่งยากประมาณหนึ่งเลย โดยการ drop อนุธาตุของน้อง Nahida เนี่ยจะมาจากการทำปฏิหารแก่ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์ไตรคามา Purification จาก skill ธาตุซึ่งการ drop ตรงนี้ถ้าดูตัวเลขอย่างเดียวมันอาจจะไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราเนี่ยทำ damage ไตรคามาเนี่ยได้ทุกๆ 2.5 วินาที แต่ปรากฏว่าการ drop อนุธาตุของน้อง Nahida เนี่ยดันมี cooldown ในการ drop ประมาณหนึ่งซึ่งจากการทดสอบเนี่ยปรากฏว่าการ drop อนุธาตุของน้อง Nahida เนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆ 8-9 วินาทีซึ่งตรงนี้ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำ damage ไตรคามาเนี่ยได้ถี่ๆมากๆ ปรากฏว่าเจ้าอนุธาตุเนี่ยก็ไม่ได้ drop ตามความสามารถของเจ้าตัวไตรคามาเลย ก็ต้องรอระยะเวลา cooldown ของการ drop อนุธาตุทำให้การฟื้นฟูค่าพลังงานของตัวละคร Nahida เนี่ยก็อาจจะต้องไปพึ่งพาตัวละครอื่นที่ใส่อาวุธอย่างฟอร์วเนสหรือว่าตัวละครธาตุพืชที่เข้ามาในทีม หรือท้ายที่สุดตัวละคร Nahida เนี่ยก็จำเป็นจะต้องปั้นในเรื่องของค่าฟื้นฟูพลังงานที่อาจจะต้องปั้นถึง 140 หน่วย ถ้าพูดตรงนี้ตัวละคร Nahida เนี่ยเหมือนจะมีปัญหาใหญ่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ตัวละคร Nahida เนี่ยจุดเด่นจริงๆ จุดเด่นหลักๆเนี่ยคือ skill ธาตุอันนี้ผมเน้นย้ำนะ skill ธาตุเพียงเท่านั้น skill ธาตุไม้ตายทำให้น้องเนี่ยมีเอฟเฟกต์ความสามารถมากขึ้น ดังนั้นถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ skill ท่าไม้ตายหรือว่าไม่ใช้ skill ท่าไม้ตาย ความสามารถของตัวละคร Nahida เนี่ยก็ไม่ได้ลดเลยแม้แต่นิดเดียว แต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ buff ค่าชำนาญธาตุให้กับตัวละครที่อยู่ในสนามเพียงเท่านั้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้า skill ท่าไม้ตายของน้อง Nahida เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานประมาณหนึ่งเลยดีไม่ดีเนี่ย rotation ของเราเนี่ยอาจจะจบก่อนจัดการศัตรูได้ก่อนที่อาณาเขตของน้อง Nahida เนี่ยจะหมดซะอีก และอีกอย่างถ้าเพื่อนๆเนี่ยใส่ตัวละครอย่างธาตุน้ำเข้ามาในทีมเนี่ยจะทำให้ระยะเวลาของอาณาเขตเนี่ยมันนานขึ้นไปอีก ก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้สำหรับการใช้ skill ท่าไม้ตายของน้อง Nahida ตรงนี้ผมแค่อยากจะบอกเพื่อนๆให้รู้ไว้ว่าตัวละคร Nahida เนี่ยถ้าใครเนี่ยอยากจะเอาน้องเนี่ยไปเป็นตัวฟื้นพลังงานเนี่ยไม่ได้ฟื้นพลังงานดีนะ ยกเว้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะใส่อาวุธอย่าง Favonius ให้กับตัวละคร Nahida และต่อมาก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูการจัดทีมให้กับตัวละคร Nahida ซึ่งอันนั้นเนี่ยต้องลงลึกประมาณหนึ่งเลย เรามาดูแนวทางการปั้นตัวละคร Nahida กันก่อนสำหรับการปั้นตัวละคร Nahida เนี่ยสั้นๆง่ายๆ คือ เราควรจะมีค่าชำนาญธาตุประมาณ 1,000 หน่วย หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ แต่แนะนำจริงๆเนี่ยคือ 1,000 หน่วยแบบเป๊ะๆจะดีที่สุดแต่สำหรับผมเนี่ยยังปั้นได้ไม่ถึง 1,000 หน่วยอาจจะต้องไปหา artifact ใหม่ มันค่อนข้างที่จะปั้นยากประมาณหนึ่งด้วยความที่ว่าผมใส่ artifact อย่าง Deep Wood ตรงนี้มันไม่ได้บวกค่าชำนาญธาตุเลยทำให้การปั้นในเรื่องของค่าชำนาญธาตุของน้อง Nahida จะลำบากนิดหนึ่ง และถัดมาสำหรับอาวุธของน้อง Nahida โดยความที่ว่ากาชาของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีหรือว่าเกลือมากๆ และงบประมาณของผมเนี่ยอาจจะต้องเก็บไปให้กับตัวละครหน้าๆเนี่ยผมเลยไม่ได้เปิดอาวุธที่เป็นอาวุธประจำตัวอย่างอัตเทาซันซึ่งเท่าที่ผมมองแล้วอาวุธประจำตัวเนี่ยมันไม่ได้เป็นอาวุธที่สำคัญมากๆทำให้เราเนี่ยจำเป็นจะต้องเสีย Primogem มากมาย ซึ่งความสามารถหลักๆของอาวุธประจำตัวเนี่ยเพียงแค่ให้ตัวละคร Nahida เนี่ยมีค่าชำนาญธาตุที่มากยิ่งขึ้น damage แรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้น และในส่วนอาวุธ4ดาวที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 อัน อันแรกก็คือเจ้าตัว Sacrificial ที่บวกค่าชำนาญธาตุเนี่ยเยอะที่สุดแล้วในบรรดาอาวุธ4ดาว แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเจ้าตัว Wanderer Even Star ถึงแม้ว่าจะบวกค่าชำนาญธาตุเนี่ยไม่เท่ากับเจ้าตัว Sac แต่ว่ามันบวกในเรื่องของค่าพลังโจมตีโดยคิดจากค่าชำนาญธาตุของตัวละคร ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเนี่ยปั้นในเรื่องของค่าชำนาญธาตุให้กับน้อง Nahida เนี่ยได้เกินพันแล้วปรากฏว่าเราใส่แซกโอ้โหมันเยอะมากเกินไป เรามาใส่ Wanderer ก็ได้และอาวุธชิ้นสุดท้ายในบรรดาอาวุธสีดาวที่ผมจะแนะนำก็คือเจ้าตัวมัปป้า มัปป้าเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือบวกโบนัสความเสียหาย ถึงแม้ว่าในบรรดาอาวุธสีดาวที่ผมแนะนำเนี่ยเจ้ามัปป้าเนี่ยบวกค่าชำนาญธาตุน้อยที่สุดแต่มันบวกโบนัสความเสียหายธาตุก็ค่อนข้างที่จะดีประมาณนึงเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีอาวุธสีดาวที่ผมพูดมาและคิดว่าอยากจะใส่เป็นอาวุธ3ดาวผมเนี่ยจะแนะนำเป็นเจ้าตัว Magic Guide ซึ่งเจ้าตัว Magic Guide เนี่ยก็เป็นอาวุธ3ดาวที่เอาตรงๆนะ มันดีพอๆกับอาวุธ4ดาว หรือว่าอาจจะรองจากอาวุธประจำตัวเลย เพราะว่าเจ้าตัว Magic Guide เนี่ยก็บวกค่าชำนาญธาตุที่สูงมากๆ เป็นอาวุธที่ดีมากๆสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายเริ่มต้นหรือว่าผู้เล่นใหม่ แต่เจ้า Magic Guide เนี่ยยาวๆได้เลยยัน End Game และถัดมากับ Artifact เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 2 เซต ถ้าเพื่อนๆเนี่ยปั้นค่าชำนาญธาตุไม่ถึง 1,000 หน่วย ใส่ไปเลยกับเจ้าตัว Gilded Dream ซึ่งเจ้าตัว Artifact นี้จะบวกค่าชำนาญธาตุได้สูงถึง 230 หน่วย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยปั้นค่าชำนาญธาตุได้เกิน 1,000 และคิดว่าการใส่ Artifact อย่าง Gilded Dream เนี่ยมันล้นมากเกินไป ผมจะแนะนำเป็นเจ้าตัว Deep Wood Memorize ซึ่งผมก็ใส่เหมือนกัน ซึ่งเจ้าตัว Deep Wood เนี่ยก็ทำให้ตัวละคร Nahida เนี่ยทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าการใส่4ชิ้นเนี่ยจะลดความต้านทานธาตุพืชแก่ศัตรู เมื่อเราเนี่ยใช้ skill ธาตุหรือท่าไม้ตายเนี่ยโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งตรงนี้ทำให้ทีมของเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ Deep Wood เพื่อมาลดความต้านทานธาตุพืชให้กับน้อง Nahida และในส่วน artifact แต่ละชิ้นเนี่ยผมจะให้มงกุฎเป็นค่าชำนาญธาตุถ้วยค่าชำนาญธาตุและนาฬิกาเนี่ยก็ค่าชำนาญธาตุเช่นกัน คือค่าชำนาญธาตุเนี่ยล้วนเลยไม่ต้องใส่ค่าอื่น แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสามารถปั้นค่าชำนาญธาตุได้เกิน 1,000 หน่วย ก็อาจจะปรับในเรื่องของ artifact ส่วนหมวกเนี่ยเป็นอัตราคีหรือว่าความแรงคีก็ได้ เพื่อให้น้อง Nahida เนี่ยทำ damage ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวง artifact ของเพื่อนๆนะว่าจะทำได้มากแค่ไหน ในส่วนกลุ่มดาวเนี่ยถ้าพูดจากใจตรงๆเนี่ย C0 เนี่ยเล่นได้แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องปลดกลุ่มดาวเลยด้วยซ้ำถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้ mechanic ของตัวละคร Nahida เพียงอย่างเดียว C2 เนี่ยทำให้น้อง Nahida และก็ทีมของเราเนี่ยทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น แต่ในส่วน C1 เนี่ยผมพูดจากใจเลย ไม่ได้ต่างจาก C0 เลย ถึงแม้ว่ามันจะ buff skill ท่าไม้ตาย ถ้า skill ท่าไม้ตายของเพื่อนเนี่ยไม่ได้ใช้ แล้วก็ตัวละครในทีมของเราเนี่ยมีการใส่ธาตุไฟถึง 2 ตัวธาตุไฟฟ้าถึง 2 ตัว หรือว่าธาตุน้ำถึง 2 ตัวอยู่แล้ว เจ้ากลุ่มดาวที่1เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดึงความสามารถออกมาได้มากที่สุด ส่วน C6 เนี่ยก็ถือว่าพลิกโฉมในเรื่องของ damage เลย แต่ mechanic จริงๆของน้อง Nahida เนี่ยคือ skill ธาตุถ้ามีงบประมาณจริงก็ C6 ก็ได้นะ แต่ผมมองว่า C2 หรือว่า C0 เนี่ยจบละ และถัดมาสำหรับพรสวรรค์ของน้อง Nahida เนี่ยก็ปั้นไปเลยง่ายๆ คือ skill ธาตุ skill ธาตุไม่ตาย ส่วนถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีทรัพยากรเหลือค่อยมาอัพในเรื่องของการโจมตีปกติ สำหรับตอนนี้เราก็รู้ว่าตัวละคร Nahida เนี่ยมีจุดเด่นอะไร มีข้อควรระวังอะไร และแนวทางการปั้นน้องเนี่ยจะปั้นยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูการจัดทีมให้น้อง Nahida กันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะจัดทีมยังไงให้น้องได้บ้าง โดยการจัดทีมให้น้อง Nahida เนี่ยสั้นๆง่ายๆเลย ก็จะมีทั้งหมดประมาณสัก 5 ทีมหลักๆละกัน โดยทีมแรกเนี่ยคือทีมปลุกเร้า กับการใส่ตัวละครธาตุไฟฟ้าเล่นคู่กับน้อง Nahida ก็คล้ายๆกับตัวละครไซโน่ที่ผมเคยจัดทีมให้ดูก่อนหน้านี้ โดย Nahida เนี่ยจะมีหน้าที่ในการป้ายธาตุพืชให้กับศัตรู หลังจากนั้นก็ให้ตัวละครธาตุไฟฟ้าเนี่ยทำ damage เพื่อทำปฏิธาตุอย่างการปลุกเร้า และหลังจากนั้นเราก็ทำการโจมตีธาตุไฟฟ้าแก่ศัตรูทำปฏิธาตุบีบอัดให้น้อง Nahida เนี่ยใช้เอฟเฟกต์ไตรคามา Purification ในการทำ damage แก่ศัตรูก็จะเป็นปฏิธาตุอย่างการแพร่ขยาย damage อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะจบ rotation แบบเป๊ะๆเลย และยิ่งทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นคู่กับตัวละครไซโน่ระยะเวลาของเจ้าตัวชายออฟมายาหรือว่าระยะเวลาของเจ้าตัวไตรคามาเนี่ยมันก็นานเพียงพอให้กับตัวละครไซโน่เนี่ยสามารถทำ damage ได้ยาวๆเลย ซึ่งตัวละครไซโน่เนี่ยจะใช้ skill ท่าไม้ตายยืนในสนามเนี่ยได้นานถึง 18 วินาที น้อง Nahida เนี่ยเหลือเฟือเลยในการป้ายธาตุพืชซึ่งการเล่น combo ของทีมนี้ค่อนข้างจะสนุกมากๆตัวละคร Nahida เนี่ยมาเติมเต็มได้ดีมากๆ ดีกว่าทุกตัวละครธาตุพืชซะอีก และถัดมากับทีมงอกเงย ซึ่งทีมนี้ก็เป็นทีมที่น่าเล่นมากๆอีกทีมหนึ่งเลย ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเล่นทีมงอกเงยแบบ 100% เนี่ยก็คือการใส่ตัวละครอย่างนิรู โดยนิรูเนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างมะเฟืองพิเศษ ซึ่งเจ้ามะเฟืองพิเศษเนี่ยมันจะระเบิดรวดเร็วกว่าระเบิดกว้างกว่าทำ damage ได้รุนแรงมากกว่ามะเฟืองแบบปกติ พอ Nahida มาเล่นกับทีมนี้ก็ทำให้การทำปฏิฆาตเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้น และลดจุดบกพร่องจากการใส่ตัวละครอย่างคอเร่และตัวละครทาเวเดอร์เนี่ยที่พอใช้ skill แล้วจะเป็นการทำ damage ธาตุพืชที่เป็นอาณาเขตแบบแคบๆ แต่น้อง Nahida เนี่ยเป็นการป้ายธาตุพืชแบบติดตาม ตรงนี้เจ้าตัวมะเฟืองเนี่ยมันเกิดขึ้นรัวๆทำ damage รัวๆเลย รัวจนที่ว่าตัวละครในสนามเนี่ยอาจจะไปก่อน monster ซะอีก ตรงนี้เป็นจุดที่เราเนี่ยควรจะระมัดระวังอย่างมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตเน้นย้ำเพื่อนๆอย่างหนึ่งก็คือ การป้ายสัญลักษณ์ไตรคามา Purification แก่ศัตรู และปรากฏว่าธาตุที่ติดอยู่บนหัวศัตรูเนี่ยมันไม่ใช่ธาตุพืช และเราเนี่ยเอาตัวละครธาตุน้ำเนี่ยไปโจมตี ปรากฏว่าบนหัวศัตรูเนี่ยมันติดสัญลักษณ์ที่เป็นธาตุน้ำเจ้าไตรคามาเนี่ยมันจะไม่ทำงานจนกว่าเราเนี่ยจะทำปฏิกิริยาธาตุดังนั้นเหตุการณ์อย่างหนึ่งที่เราเนี่ยอาจจะเจอได้นั่นก็คือการที่ว่าเจ้ามะเฟืองเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แต่ปรากฏว่า monster เนี่ยมันกระโดดไปตรงนู้นแล้วไม่โดน damage มะเฟืองซึ่งตรงนี้ทำให้เจ้าตัวไตรคามาเนี่ยจะไม่ทำงาน เมื่อเราเอาตัวละครธาตุน้ำที่ยืนในสนามเนี่ยไปโจมตี ปรากฏว่าศัตรูเนี่ยติดสัญลักษณ์ธาตุน้ำแทนทำให้เอฟเฟกต์ของเจ้าตัวไตรคามาเนี่ยไม่เกิดขึ้น และที่สำคัญทีมของนิลูเนี่ยไม่มีตัวละครรวบนะ ใส่ตัวละครธาตุลมไม่ได้นะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถกักขังหรือว่าหยุดศัตรูได้ อันนี้เป็นจุดที่ควรระวังอย่างยิ่ง และถัดมาถ้าเราพูดถึงทีมงอกเงยแล้วเราจะต้องไปพูดถึงทีม Hyper Bloom ซึ่งทีม Hyper Bloom เนี่ยคือการเอาตัวละครธาตุไฟฟ้าเนี่ยมาจอยด้วยกับทีมสร้างมะเฟือง ซึ่งตัวละครที่ผมจะแนะนำเนี่ยเท่าที่ดูแล้วก็จะมีหลายตัวมากไม่ว่าจะเป็นไลเดนโชกุนคุกิชิระบุหรือว่าจะเป็นเป่ยโถหรือแม้กระทั่งตัวละครอย่างเคอร์ฉิงซึ่งเราเล่นได้เยอะมากๆแต่ตัวละครที่ผมจะแนะนำเนี่ยจริงๆแล้วก็คือตัวละครอย่างคุกิชิโนบุซึ่งตรงนี้การเล่นง่ายๆก็คือเราสร้างมะเฟืองและให้ตัวละครธาตุไฟฟ้าเนี่ยโจมตีใส่มะเฟืองเจ้ามะเฟืองเนี่ยก็จะทำ damage แก่ศัตรูระยะใกล้ๆและยิ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอาตัวละครธาตุลมเนี่ยเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเวนติหรือว่าซูโคสซึ่งจะรวบศัตรูแล้วก็สร้างมะเฟืองแล้วเราเอาตัวละครธาตุไฟฟ้าเนี่ยไปโจมตีใส่มะเฟืองกระโดนศัตรูแบบรัวๆเลยแต่ทีมนี้มีข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ว่าตัวละครธาตุลมเนี่ยมาช่วยในการรวบศัตรูเราจำเป็นต้องให้ตัวละครธาตุน้ำเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูก่อนอย่าเอาตัวละครธาตุพืชอย่างน้อง Nahida เนี่ยไปป้ายใส่เพราะศัตรูที่ติดสัญลักษณ์ธาตุไม้โดนรวบเนี่ยมันไม่เกิดปฏิยธาตุอย่างการกระจายตรงนี้ก็ทำให้การ combo ในเรื่องของการทำ Hyper Bloom เนี่ยมัน fail ไปเลยตรงนี้สำคัญมากๆและถ้าเราเนี่ยพูดถึงทีม Hyper Bloom แล้วไม่พูดถึงทีมเบอร์เจียนเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ก็คือการเอาตัวละครธาตุไฟเนี่ยมา combo กับทีมที่ใส่ตัวละครธาตุพืชและตัวละครธาตุน้ำสร้างเจ้าตัวมะเฟืองขึ้นมาและให้ตัวละครธาตุไฟเนี่ยโจมตีใส่เจ้าตัวมะเฟืองซึ่งคล้ายๆกับที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้กับทีม Hyper Bloom เลยโดยตัวละครที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างโยอิมิยะโทมะเซียงหลิงหรือว่าจะเป็นตัวละครธาตุไฟอะไรก็ได้ที่โจมตีใส่เจ้าตัวมะเฟืองได้แต่ว่าจะให้แนะนำจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครโทมะกับตัวละครโยอิมิยะซึ่งโทมะเนี่ยเมื่อเราใช้ skill ท่าไม้ตายเนี่ยก็จะโจมตีเป็นคลื่นไฟออกไปแล้วก็โจมตีรัวๆเลยใส่เจ้าตัวมะเฟืองลักษณะการเล่นเหมือนกับทีม Hyper Bloom เลยให้ตัวละครธาตุลมเนี่ยรวบและทำปฏิธาตุสร้างเจ้าตัวมะเฟืองขึ้นมาซึ่งตัวนี้ง่ายใช่ไหมล่ะกับทีมนี้ส่วนข้อระวังเด็ดก็คล้ายๆกับทีม Hyper Bloom เลยไม่ได้แตกต่างจากกันเลยคือการที่ว่าเอาตัวละครธาตุลมมาอย่าให้การทำปฏิยธาตุเริ่มด้วยธาตุพืชเท่านั้นเพราะว่ามันจะไม่เกิดเอฟเฟกต์การกระจายและสุดท้ายกับทีมที่ผมจะแนะนำขอเป็นกลางๆแล้วกันสำหรับทีมนี้กับทีม Reverse Melt ซึ่งทีม Reverse Melt เนี่ยเท่าที่ผมดูแล้วก็ขัดใจสไตล์การเล่นของผมประมาณหนึ่งเลยคือผมเนี่ยไม่ชอบตัวละครที่แบบว่า rotation ขัดจังหวะหรือว่าโดนศัตรูเนี่ยขัดจังหวะได้โดยทีมนี้คือการที่ว่าเราทำปฏิธาตุอย่างการ burning แก่ศัตรูโดยการใส่ตัวละคร Nahida คู่กับตัวละครธาตุไฟอะไรก็ได้โดยตัวละครธาตุไฟที่ผมจะแนะนำนี่คือตัวละครเซียงหลิงเพราะว่าเซียงหลิงเนี่ยสามารถป้ายธาตุไฟได้รัวๆมากๆดังนั้นการโจมตีของตัวละครการหวีที่เป็นการชาร์จโจมตีปิดฉากเนี่ยจึงทำปฏิธาตุอย่างการ Reverse Melt เนี่ยได้รุนแรงแล้วก็ได้แม่นยำมากๆแต่ตรงนี้ควรจะระวังอย่างหนึ่งก็คือปฏิธาตุ burning เนี่ยมันจบไวมากๆทำให้การป้ายหรือว่าการ rotation หรือว่าการใช้ skill ต่างๆเนี่ยมันดูยุ่งเหยิงและขัดจังหวะประมาณนึงเลย ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องรอตัวละครอย่างเลล่าที่มีความสามารถในการสร้างเกราะก็ไม่ต้องห่วงว่าศัตรูเนี่ยจะโจมตีใส่เรา แล้วเราเนี่ยจะกระเด็นหรือว่าเราเนี่ยจะเลือดหมดก่อน และตัวละครเลล่าเนี่ยยังสามารถโจมตีธาตุน้ำแข็งเพื่อทำปัตยธาตุอย่าง Reverse Melt ได้ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากๆสำหรับตัวละครเลล่าส่วนทีมอื่นๆเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวละคร Nahida เนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เราเอาน้องเนี่ยไป mix กับทีมอื่นๆหรือไป combo กับทีมอื่นๆก็ได้ ไม่ได้เสียหายเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ทีมที่ผมเนี่ยพูดมาทั้งหมดนี้เป็นทีมที่เน้นการทำปฏิธาตุเกี่ยวกับธาตุพืชเพียงเท่านั้น จริงๆแล้วเราอาจจะย้ำให้น้องเนี่ยไปอยู่ทีมอื่นๆก็ได้ แล้วจบไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวละคร Nahida ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยเพื่อนๆด้วย ถ้าชอบอะไรแบบนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ MGSpace ด้วย ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า See you again บ๊ายบาย